นะครับอัปเดตข่าวแรกกันนะครับเมื่อกี้เพิ่งจะพูดคุยกันไปนะครับเรื่องของคุณปอทฤษฎีซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาหกล้มแล้วก็มีการโพสต์ภาพเอ็กซเรย์เนี่ยลงใน
ค่ะ
Instagram หลายคนก็สงสัยแบบ
ใช่ถึงขั้นอยากจะเห็นภาพเลยพอดีไปต่างประเทศไม่เห็นไงอยากจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันเห็นอะไรเหรอคนถึงแบบถึงขั้นอยากจะดูเขาถ่ายเซ็กซี่ขนาดนั้น
ครับ ใช่แล้วครับหลายคนก็เลยบอกเอ้ยไหนๆตอนนี้เนี่ยงานก็รับงานหนักๆไม่ก็ได้หันมาถ่ายเซ็กซี่บ้างดีไหมเดี๋ยวไปถามคุณปอกันครับ
อืม
หลังจากที่มีการอัพรูปฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับเผยแพร่ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กไปนะครับก็เป็นที่ฮือฮาไม่ใช่น้อยนี่เลยครับรูปนี้สำหรับพระเอกจากวิกพระราม 4 ปอทฤษฎีที่แต่ละคนที่ดูนะครับก็ไม่ได้สนใจถึงบาดแผลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจุดนำสายตากลับเป็นส่วนอื่นแทนไหนๆก็รับงานหนักไม่ได้หลายคนก็เลยเรียกร้องให้หนุ่มคนนี้นะครับสลัดผ้าถ่ายเซ็กซี่สักหน่อยส่วนอาการนะครับหลังที่บาดเจ็บนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องใช้ไม้เท้าพยุงเวลาเดินครับทำเอาเจ้าตัวเนี่ยออกอาการเซ็งเพราะปกติแล้วเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายครับ
ตัวก็เซ็งครับมัน ไม่คล่องเหมือนเดิมอะเพราะว่า เดินก็ยากใช่ไหมจะ ลุกอะไรก็ลำบากครับมันก็คือขัดขัดอ่ะก็ช่วงแรกๆก็ หงุดหงิดตัวเองมากครับแต่พอช่วงหลังก็ต้องทำใจเพราะว่าถ้ายิ่งหงุดหงิดมันจะยิ่ง ทำให้เราแย่ปกติอะครับ
ตอนยังไม่เจ็บ
ก็ไปฟิตเนสบ้างปั่นจักรยานครับผมก็ประมาณอย่างเงี้ยจริงๆเราเล่นหลายอย่างนะ <laughs> ตีเทนนิสตีแบดอะไรพวกนี้ก็ชอบเตะบอลก็ชอบครับมันแล้วแต่ว่า ช่วงเวลานั้นนะมันอยากไปทำอะไรคือผมเป็นคนเบื่อง่ายไงผมเลยต้องมีหลายๆหลายๆกิจกรรมทำ โอ้โหเดินยังไม่ดีเลยจะถ่ายแท็กซี่คงไม่ได้หรอกครับผมให้คนที่เขาเหมาะกับเรื่องพวกนี้ดีกว่าครับผมเคยมีแต่ผมคิดว่ามันคงเป็น สิ่งที่เหมาะกับคนอื่นนะผมคงไม่เหมาะครับคือผมมองดูมันก็รู้ว่ามันไม่ใช่ครับผม มันไม่ใช่อ่ะมันทำแล้วคงไม่สนุกอ่ะหมายถึงตัวผมเองนะ ไม่อยากแล้วกันครับคือตรงไหนไม่รู้แต่มันไม่อยากครับผม
เราเขินอายไหมที่ต้องใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยชุดว่ายน้ำ
ก็ไป เที่ยวว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็ใส่อยู่แล้วอะครับผมก็ไม่ก็ปกติอะผมว่ามันคนแล้วแต่คนจะมองมั้งว่ามันจะเป็นภาพแบบไหน
แต่พอ
ยิ่งแก่ไปใครก็จะดูโอเคอย่าดีกว่าครับผม
พี่ปอ
เอ่ยปากว่าไม่ใช่แนวของตัวเองขนาดนี้นะคะสาวๆที่ลุ้นจะเห็นปอเซ็กซี่ก็คงจะต้องผิดหวังไปตามๆกันละค่ะ
มิกยังไง
<laughs> เป็นไงดูภาพแล้ว
คะ ก็แหมไปโฟกัสที่เขาอยากให้ดูกันละกันแต่บางทีคนมันก็ต้องอยากดูเอ๊ะอะไรเลี้ยวมาทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะก็นานาจิตตังแต่ก็อดดูแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปค้นหาภาพเก่าๆสมัยก่อนที่เขาถ่ายเล่นๆหรือว่าภาพเอ็กซเรย์เมื่อกี้ไปดูไปพลางๆก่อนกันแล้วกันนะ
นะ